สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์ม ตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ตำรวจบ้านก็มารายงานตัวอยู่ในป่ากล้วยพี่น้องนี่ อยู่ในสวนกล้วย ข้างๆบ้านตำรวจบ้านนี่แหละพี่น้องนี่ มื้อนี้ตำรวจบ้านสิพามาเบิ่ง ความรุนแรงของภัยแล้ง ปีนี้พี่น้องนี่ ปรากฏว่า มันสิแล้งไปอีก เป็นเดือนพุ่นเด้พี่น้อง เดือนหน้าเนี่ยยังสิแล้งต่ออยู่เนี่ยพี่พี่น้องว่าจั่งใดเนี่ย เดือนนี้เดือนเมษาเนี่ยก็ ยอมรับอยู่ดอกว่ามันเป็นเดือนที่ว่าแล้ง แล้งหลายเป็นพิเศษพี่น้อง แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ย ตามปกติแล้วมันต้องมีฝนเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่ามันสิแล้งไปอีกว่าซั่นว่าอีกเป็นเดือนเพิ่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็มาพามาเบิ่ง ความแล้ง ที่มันฆ่าต้นกล้วยนี่พี่น้องเห็นบ่ ต้นกล้วยอยู่ข้างบ้านของตำรวจบ้านนี่ล่ะ ซึ่งเป็นสวนของ น้องสาวแฟนตำรวจบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ปีนี้มันแล้งหลาย ตำรวจบ้านก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่พี่น้องนี่ กล้วยบ่ได้เด้ปีนี้พี่น้องนี่ เดือนหนึ่งสองเดือนมาเนี่ยพี่น้องกล้วยมันบ่ได้ บ่ได้รับผลนี่ยังเลยพี่น้องเพราะว่ามันแล้งหลาย ฝนตกลงมา ก็บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอนพี่น้อง บ่พอสิมาจุนเจือ เลี้ยงดู ต้นกล้วยพี่น้องมันมันบ่ได้รับน้ำ ก็คือสวนนี้เพิ่นปลูกกล้วยไว้ทั้งเบิดเนี่ยพี่น้อง ปลูกกล้วยซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนพืช อื่นๆนั่นก็บ่บ่ค่อยมีหลายพี่น้องบ่ค่อยมีหลายปานใด ตำรวจบ้านก็เลยมามา มานำเสนอ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง กล้วย ที่มันขาดน้ำพี่น้องนี่ มันก็สิเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าปีนี้เนี่ยมันแล้งแล้งหลาย เฮ็ดให้ พืชของเฮาเนี่ยที่เฮาปลูกไว้ในหัวในสวนเนี่ยพี่น้องนี่ นี่แหละครับ มันเหี่ยวมันแห้งมันหักคอลง ถ้ามันเข้าเฮาก็หักคอห่วงเลยพี่น้องนี่ ขนาดกล้วยน้ำหลายๆนี่พี่น้องเนี่ย ต้นใหญ่ๆน้ำหลายๆอวบๆอวบๆเนี่ยพี่น้องนี่ มันก็สามารถ แดดสามารถเผาผลาญ ต้นกล้วยของเฮาเนี่ยพี่น้องเบิ่ง หักลงพี่น้องนี่ หักลง พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องนี่หักลงนี่ เป็นการหักคอหักคอเลยเด้อพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นภาพบรรยากาศอยู่ในสวนกล้วย เอามาให้เบิ่งพี่น้องเอามาให้เบิ่งว่ามันแรงแรงหลายส่ำใดปีเนี่ย แรงหลายจนว่า ขนาดต้นกล้วยเขานี่ยังทนบ่ได้เลยพี่น้องนี่ ทนบ่ได้เลย นี่ครับ หักพี่น้องหัก เป็นหน่วยน้อยๆอยู่เนี่ยบ้านในแก่อยู่เลยพี่น้องนี่ มันก็หักลงมาจังสิพี่น้องนี่เขาจะกินได้บ่เนี่ยพี่น้องนี่ ตำรวจบ้านก็สิมาขอขอเพิ่นนี่ละ ขอเจ้าของสวนเพิ่นนี่ละพี่น้อง มันเสียหายแล้วล่ะพี่น้องนี่มันมันใส่งานบ่ได้แล้วนี่ ถ้ามันล้มลงลักษณะนี้แล้วก็คือเขาตัด ตัดไปให้งัวอย่างเดียวพี่น้อง ตัดไปให้งัวอย่างเดียว มันบ่แม่นหน่อยๆต้นได้เนี่ยพี่น้องนี่ ทั่วสวนมันเนี่ยครับเบิ่ง มันหักหลายต้นเลยเนี่ยพี่น้อง ตำรวจบ้านที่พาพี่พาน้องเบิ่ง อันนี้ต้นบักม่วงพี่น้องเนี่ยเพิ่นก็ปลูกแซมกับปลากล้วยไว้นี่ละ ปรากฏว่าหมากบ่หลายพี่น้อง มันแรงหลายก็เลยบ่เป็นหมากพี่น้อง เป็นอยู่ของเป็นบ่หลายมันก็ต้องกระแตง นี่ครับ หมากม่วง ก็เป็นหมากอยู่ดอกพี่น้อง เป็นหมากพอได้กินอยู่ มันแรงหลายพี่น้อง นี่ครับ อีกต้นหนึ่งพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง บ้านในแก่เลยพี่น้องบ้านในแก่มันหักลงมาเลยเนี่ยนี่เห็นบ่ หัก เรานี่ระนาดนี่พี่น้อง ตำรวจบ้านก็ว่าสิมาขอเพิ่น ขอ ต้นที่มันหักนั่นแหละลงนี่แหละพี่น้อง เอาไปให้งัว นี่ครับ ปีกายนี่งามงามนี่เนี่ย กล้วยป่าเนี่ยพี่น้องเพราะว่ามัน น้ำมันบ่ขาดปีกายเนี่ย น้ำบ่ขาดมันก็เลยเฮ็ดให้มันงาม แต่ว่าปีนี้ มันขาดน้ำ พี่น้อง สำหรับคนที่สิเฮ็ด โคกหนองนาหรือว่า สวนผสมผสาน ต่างๆก็ต้องให้มี ระบบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มันหักลงมาเลยเด้อเนี่ยพี่น้อง เคี้ยกล้วยเนี่ยสงสัยตัดไปแล้วเนี่ยพี่น้อง มีคนตัดไปแล้วล่ะเนี่ย นี่ครับมันหักลงมา ขนาดกล้วยต้นใหญ่ๆอวบๆน้ำมันก็ยังซ้ำนี่พี่น้องว่ามันมันแรงซ้ำใด นี่พี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตร ต้องให้มี แหล่งน้ำที่อยู่ ใกล้ที่สุด พี่น้องใกล้ที่สุด แล้วก็สะดวกที่สุด เพราะว่าเขาสิได้ใส่น้ำนี่ หด สิ่งของที่อยู่ในสวนเขาเนี่ย ได้เร็วเลยพี่น้องนี่ครับพี่น้องเบิ้ง กล้วยมัน มันหักคอลงเบิดเลยเนี่ยพี่น้องมันมันแรงหลาย ผมพาเบิ้งเลยพี่น้องเลยนี่ ต้นกล้วยกับบ่งามเท่าที่ควร เพราะว่าน้ำบ่พอพี่น้องน้ำบ่พอนี่ครับ อีกต้นหนึงก็ได้ กล้วยเขาบ่ทันได้แก่พี่น้อง หักลงมาแล้ว อยู่ในสวนนี่ หักบ่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าต้นนะพี่น้องนี่ ตั้งแต่มันหักคอห่วงลงมาเนี่ยคือ นี่ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งความโหดร้าย ของฤดูแล้ง ปีนี้พี่น้องนี่ มันโหดร้ายส่ำใดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ขนาดกล้วยน้ำหลายๆมันก็ยัง ล่ม ลงลงแรงแง่งครับนี่ครับพี่น้องเบิ่ง รถบ้านพามาเบิ่งครับนี่ตัวนี้ก็ล่มลงแล้วนี่ ล่มลงแล้ว หน่วยบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้แก่ แต่ว่ามันก็ล่มลงพี่น้องล่มลง ใบกล้วยพี่น้องเบิ่งใบกล้วยเด้อนี่ครับ นี่เบิ่งใบกล้วยมันนี่ครับเบิ่งใบมัน แดดเผามันนี่พี่น้องนี่แดดเผามันไหม้ มันแดดแห้งแดดร้อน ฟ้าก็มืดครึ้มดีดีแล้วพี่น้องครึ้ม คือฝนที่ตกนี่นะ แล้วก็สลับกันกับแดดพี่น้องแล้วก็มีลมพร้อม กันลมก็ไคอยู่เด้มันยังเย็นอยู่ลมมา แต่ว่าตอนบ่มีลมอยู่ที่พี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งความโหดร้ายนะพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ใบกล้วยครับนี่ แดดเผามันพี่น้อง โซนฝั่งนี้นี่ปีกายนี่ มันบ่ค่อยเหี่ยวปานนี้เด้พี่น้องเนี่ยบ่เหี่ยว แล้วก็บ่มีต้นที่ว่า หักคอห่วงพี่น้องนี่ มันแรงหลายปีเนี่ยก็เลย จังซี่ล่ะพี่น้องเนี่ยล้มลงลงระงางเนี่ยพี่น้องเบิ่ง ปีกายนี่นี่เขียว งาม ตกมาปีนี้พี่น้อง เพิ่นว่ามันสิแรงไปอีก เดือนสองเดือนพุ่นเด้พี่น้อง นี่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง กล้วย บ่ได้กินหมากดอกปีนี้ แดดเผา ต้นหักลง หน่วยอ่อนๆ เสียหายเบิดพี่น้อง เสียหายเบิดเลย ปีกายนี่ยังได้ หน่วยได้ เคี้ยวไปให้งัวอยู่พี่น้อง เอาไปบ่มไว้ให้งัวกินอยู่สำหรับหน่วยกล้วย ปีนี้คือสิบ่ได้กินดอกหน่วยมันนะ ส่วนมากอะสิ หักลงก่อนแก่ล่ะพี่น้อง หักลงก่อนแก่ เพราะว่ามันขาดน้ำปีนี้มันขาดน้ำพี่น้อง นี่ครับ ตำรวจบ้านพามาเบิ่ง สวนที่ว่า บ่มีน้ำครับบ่มีระบบน้ำ เขา ปลูกพืชผสมผสานไว้หลายๆอย่าง นี่ครับบักม่วง ยังออกดอกอยู่นี่ครับบักม่วงอหย่างบุเนี่ย ออกดอกใส่แรงจังซี่เนี่ยบักม่วงนี่นี่ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งยังมีดอกอยู่นี่พี่น้องยังออกดอกเสื้ออยู่นี่ บ้านเมืองเขาจนว่าที่สุกแล้ว หน่วยก็ใหญ่แล้วสงสัยจะเป็นบักม่วง สามฤดูบ่นี่พี่น้อง ยังออกดอกเสื้ออยู่นี่ บ้านเมืองเขาสุกแล้วเจ้าของเขาก็สิออกดอก มันแรงหลายพี่น้องนี่ ปลูกไผ่ไว้ข้างๆมันไผ่เลี้ยงพี่น้องไผ่เลี้ยงไผ่ลืมแล้ง ขนาดไผ่ลืมแล้งแท้ๆยังบ่มีหนอจักหนอเลยนี่พี่น้อง ปีนี้หาหน่อไม้ที่กินกับบ่มีนี่พี่น้อง มันแล้งหลาย หาหน่อไม้ที่กินกับบ่มี พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ความโหดร้าย ของ แล้งปีนี้พี่น้องนี่ สุกก่อนไว้อันควรนี่พี่น้องกล้วยเห็นบ่ กล้วยมันถึกแดดเนาะพี่น้องเนาะนี่ กล้วยถึกแดด มันมันสุกเลยนะพี่น้อง มันสุกแดดพี่น้องมันสุกแดดมันบ่ทันได้แก่ มันก็หักขอห่วงลงมานี่พี่น้องหักกลางต้นลงมาเลยพี่น้องนี่ เฮ็ดให้กล้วยเขาเสียหายหลาย ก็สิได้เอาต้นมันไปให้งัวละปีนี้ ส่วนมากอ่ะ นี่ครับยืนต้นตาย ขนาดกล้วยยังยืนต้นตายพี่น้องนี่ มันแรงหลาย ครับคลิปนี้ก็ ก็สิเว้าแค่นี้แหละพี่น้องก็สิเว้าเรื่องกล้วยนี่แหละให้พี่ให้น้องฟังแล้วก็ พามาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ว่ามันแรงหลายปีเนี่ยพี่น้องนี่ แรงหลายหลายขนาดกล้วยมันยังทนบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยเคยงามๆก็กลายเป็น กล้วยบ่งามพี่น้องตุบๆตีบสิบ ใบก็ ตกลงเร็วก็เก่า แต่เก่าเนี่ยใบมันบ่ตกลงเร็วปานใดเด้พี่น้อง อันนี้ใบตุบๆซับๆลงเพราะว่ามัน มันร้อนหลายแล้วพี่น้อง หญ้าเนี่ยพี่น้องเห็นบ่หญ้า สุปีนี่หญ้านี่เขียว พี่น้องนี่ อันนี้หาหญ้าที่เขียวกับบ่มีเนี่ยพี่น้องมีแต่หญ้าแห้ง แต่ก่อนตำรวจบ้านมาเกี่ยวเอาแถวนี้ละ ไปงัวก็ได้ แต่ปีนี้เกี่ยวบ่ได้เลยพี่น้องนี่ สูบยาใกล้ก็บ่ได้นี่พี่น้องนี่ไฟสิไหม้ นี่ครับตำรวจบ้านพามาเบิ่งความรุนแรงของ ของนาแล้งปีนี้พี่น้อง แล้งหลาย เฮ็ดให้กล้วย ซึ่งเคยงาม เคยเขียว กลับกลายมาเป็นกล้วยเหลืองพี่น้องนี่ กล้วยเหลือง แล้วก็หน่อไม้ปลาหน่อไม้หน่อไหลนี่ครับพี่น้องเบิ่ง แล้งหลายปีนี่ ใบก็ โลนโลนแล้วก็บ่อยากปงเด้พี่น้องบ่อยากปง เพราะมันแล้งหลายหน่อไม้สิหาสิเกิด หาหน่อไม้ไปกิน มีจักหน่อพี่น้องมีจักหน่อ นี่ครับ ตอนที่ถ่ายอยู่นี่ก็ยังฮ้อนอยู่นี่พี่น้องนี่โทรศัพท์ฮ้อนมึงมึงมึงอยู่นี่พี่น้องนี่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมยันโทรศัพท์ผมระเบิดพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ คนเฮ็ดคลิปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวก่อนพี่น้อง โทรศัพท์มันสิระเบิดมันฮ้อนหลาย สวัสดีครับ